สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kumuang Property นะคะ วันนี้ค่ะเจนมีบ้านดีๆของจังหวัด Chiang Mai มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ และบ้านที่อยู่ด้านหลังของเจนนะคะ จะเป็นบ้านที่รีโนเวทปรับปรุงใหม่ค่ะ ทั้งภายในและภายนอกเลย เรียกกันง่ายๆเลยนะคะ ว่าปรับปรุงใหม่ทั้งหลังเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะอยู่ในโครงการของโซนตลาดท่ารั้วหรือว่ากาดท่ารั้วบ้านเราที่เรียกกันเนอะเจ้า อันนี้นะคะจะอยู่ในโซนของตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัด Chiang Mai ทำเลที่ตั้งของเขาเนี่ยถือว่าเดินทางเข้าเมืองก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ ไปอย่างห้างสรรพสินค้า Central Festival Chiang Mai เนี่ยเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีเนื้อที่ดินอยู่ที่ แปดสิบ ตารางวาค่ะ มาพร้อมกับ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำภายในเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กด See First นะคะ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องทางเราด้วยค่ะ ค่ะ และที่เจนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านของทางเข้าหลักของตัวบ้านเลยสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ด้านหน้าบ้านของเขาจะหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ประตูรั้วเนี่ยจะไม่ได้มีติดตั้งรีโมทอัตโนมัติมาให้นะ ตรงนี้สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในส่วนของพื้นที่บริเวณลานจอดรถเนี่ย ตรงนี้นะคะก็รองรับได้แบบ สอง คันสบายๆเลยสำหรับพื้นที่ในร่มนะคะ บริเวณพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางมากเลยคุณผู้ชม ตัวบ้าน Mood and Tone ไม่ว่าจะตัวรั้วตัวสีบ้านนะ ของเขาก็ได้แบบว่า โทนเดียวกันเลยเป็นโทนสีน้ำตาล ตัวบ้านเนี่ยจะมาเป็นแบบว่าสไตล์ Modern Contemporary นะคะ ตรงนี้มีการตกแต่งตัวหลังคาอะไรใหม่ขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเจนพาเข้าไปดูบริเวณประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านเลยดีกว่า ว่าอยากจะพาเข้าไปชมว่าตกแต่งภายในเนี่ยค่อนข้างสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม มาเข้ามาในตัวบ้านนะคะสำหรับประตูทางนี้นะคะ จะเป็นประตูทางเข้าหลัก บ้านหลังนี้จะมีทางเข้าออกของตัวบ้านเนี่ยอยู่สามทาง จะเป็นประตูทางเข้าหลักทางนี้นะคะ แล้วก็ประตูทางโรงจอดรถ เราจอดรถปุ๊บสามารถเดินเข้าด้านข้างได้เลย แล้วก็ประตูด้านหลังห้องครัว ซึ่งตัวประตูทางเข้าหลักเนี่ย วัสดุกรอบของเขาที่ใช้นะคะ จะเป็นกรอบอลูมิเนียมโทนสีขาวนะ เพราะว่าตัวสีบ้านที่เขาออกแบบมาให้มันเป็นแบบ mood and tone สีครีม แล้วเจนว่าก็เข้ารับกันดีมากๆเลย แล้วก็โซนตรงนี้พื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้เลยอ่ะจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแบบเป็นฟังก์ชันที่เขาจัดวางมามีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่โซนแรกนะคะ จะเป็นโซน living area ซึ่งเจนจะบอกว่า living area หรือว่าโซนรับรองแขก โซนนั่งเล่นเนี่ย จะจัดมุมไว้สองโซนนะคะ ตรงนี้นะ เซตโซฟาที่เห็น แล้วก็ชุดโต๊ะกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ จัดเต็มเป็นของแถมให้กับทางบ้านเลยเรียกได้ง่าย ๆ ว่าซื้อบ้านแล้วก็ หิ้วกระเป๋าพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ตรงนี้ที่เห็นนะ อย่างตัวผ้าม่าน อันนี้ก็เซ็ตใหม่หมดเลยคุณผู้ชม ถัดมาทางนี้ค่ะ ตัว built-in ที่จะเป็น sideboard วางทีวีเนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบ บิวใหม่ใหม่กริบๆเลย คุณผู้ชมจะมาในโทนสีไม้เนื้ออ่อนนะคะ ตรงนี้นะ โอ้โห คือเก็บของ shelf ชั้นวางจัดวางตั้งของโชว์เนี่ยคือ ได้ค่อนข้างเยอะเลย ถือว่าตอบโจทย์นะ ใครที่กำลังมองหาบ้านที่ไม่ต้องแบบมานั่ง interior ตกแต่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นๆกัน ในส่วนของชั้นหนึ่งเนี่ย เจนจะบอกว่ามีโซนรองรับแขกหรือว่าโซนนั่งเล่นสองโซนแล้ว ยังมีอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ที่รองรับไว้ในส่วนของชั้นหนึ่งด้วย เดี๋ยวเจนพาไปดู แต่ก่อนที่จะพาไปดูห้องนอนเนี่ย เรามาดูในโซน dining area กันต่อเลย โซนตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนรับประทานอาหาร ซึ่งเขาก็จัด ชุดโต๊ะไว้ให้แบบเรียบร้อยมากๆเลย รองรับได้ถึง หก ที่นั่งเลยนะคะ โซนตรงนี้ แล้วก็เชื่อม connect กับโซนครัว ซึ่งโซนครัวเนี่ยของเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าแบ่งกั้นโซน หรือว่าเป็นห้องกั้น separate เลย ตรงนี้จะเป็นครัวแบบ open นะคะ ซึ่งทางโซนครัวของเขาเนี่ยก็ปรุงอาหารเสร็จแล้วก็มารับประทานอาหารต่อตรงนี้ได้เลยนะ จะดีแค่ไหน ตรงนี้ในส่วนของห้องครัวก็พื้นที่ใช้สอยก็กระทัดรัดค่ะ แต่ก็ไม่ได้เล็กซะทีเดียวเลย เขาออกแบบมาให้รองรับแบบว่า ได้เพียงพอสำหรับคนที่อยู่ในบ้านนะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเคาน์เตอร์หรือว่าเป็น island เป็นโต๊ะที่ไว้แบบปรุงอาหารหรือว่าวางของอเนกประสงค์ใดๆนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะตกแต่งด้วยตัวโคมไฟมาให้ดู modern มากขึ้นนะคะ ถัดมาทางนี้นอกจากจะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in ลอยตัวแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาก็จัดเต็มมาให้ด้วยนะ ตรงนี้ก็จะมีตัวตู้เย็น สอง ประตูแบรนด์ Haier แถมมาให้ด้วยพร้อมกับเตาอบแบรนด์ Hafele นะคะ เรามาดูตัวเคาน์เตอร์ครัวกันดีกว่า หลักๆเลยคุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านที่ชอบปรุงอาหาร โซนเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยก็เป็นเคาน์เตอร์ตัว L เลย ตัว top หินก็จะเป็นตัวแบบโทนสีขาวนะคะ แล้วก็บิวมาในส่วนแบบลิ้นชักชั้นวางมาให้แบบเรียบร้อยเลย แล้วก็ตัวซิงค์ล้างจานก็ขนาดค่อนข้างใหญ่เลย ตรงนี้นะ นอกจากตรงนี้แล้วเขาก็จะมีบิวในส่วนของชั้น shelf ชั้นวาง วางของเครื่องปรุงนะคะ ตรงนี้ และนี่ก็จะเป็นห้องนอนของชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย สำหรับห้องนอนห้องนี้จะอยู่ในโซนด้านข้างบ้าน ซึ่งหน้าต่างช่องแสงของเขาก็จัดมาให้แบบพอดีเลย เขาติดม่านมูลี่มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมองเห็นวิวสวนด้านข้างบ้านด้วย เจนจะบอกว่าห้องนอนห้องนี้ก็จัดชุดเฟอร์นิเจอร์มาให้แบบเรียบร้อยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดเตียงนะคะ ผ้าปูเป็นเตียงแบบไม้สักด้วยนะ แล้วก็มีกรอบรูปตกแต่งเป็น prop ให้ คือให้ทั้งหลังอะให้ทั้งหลังจริงๆ เจนขอพูดย้ำบ่อยๆเลยแล้วกันนะคะ สำหรับตู้เสื้อผ้าเขาก็บิวมาให้แบบเรียบร้อยเลยจะมาในโทนไม้สีน้ำตาลนะคะ ตรงนี้บิวมาให้เลยเรียบร้อย โต๊ะวางของอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยของสำหรับห้องนอนเนี่ยไม่ได้แบบว่าเล็กหรือว่ามาตรฐาน สาม เมตร สี่ เมตรนะคะ อันนี้คือไซส์ใหญ่เลย แล้วก็มีชุดโต๊ะไม้นะคะ ด้านข้างเตียงมาด้วย มีห้องน้ำในตัวนะ เจนจะบอกว่าประตูห้องน้ำเขาอะเป็นแบบบานเลื่อนในโทนสีขาว อันนี้ตกแต่งมาน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราไปดู พื้นที่ใช้สอยห้องน้ำกัน ซึ่งพื้นที่ใช้สอยห้องน้ำเนี่ยคือค่อนข้างกว้างขวางเลย แล้วก็แบ่งจุดประสงค์ชัดเจน แบ่งทางนี้ก็จะเป็นในโซนของ shower อาบน้ำนะคะ ติดตั้งกระจก temper มาให้ด้วยนะคะ โซนทางนี้นะ โทนกระเบื้องลายห้องน้ำเขาก็มาในโทนสีน้ำตาล แล้วก็มีตัวลวดลายกระเบื้องที่เป็นแบบพิมพ์นูนมาให้ด้วย เคาน์เตอร์เขาเนี่ย ตรงนี้ก็ตัวบิวมาให้เรียบร้อยเลย ไม่ต้องไปเป็นค่าใช้จ่ายของเจ้าของบ้านรายใหม่อีกด้วยนะคะ ตกแต่งไฟมาให้แบบตรงรอบกระจก ส่วนทางนี้ก็ติดตั้งตัว shelf ชั้นวางมาให้ด้วย ถูกใจคุณผู้หญิงมากๆ เพราะอุปกรณ์ประทินผิวค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ตัว โซนทำธุระนะคะ หรือโซนชักโครกเนี่ยก็จะอยู่ในฝั่งของทางนี้นะ ก็จะเป็นแบรนด์ American Standard ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นๆของบ้านหลังนี้กันดีกว่า ไปค่ะ ออกมาจากห้องนอนแรกนะคะสำหรับชั้นหนึ่งเจนจะบอกว่าตัวผนังที่เขาปูวอลเปเปอร์มาเขาก็ตกแต่งที่แบบว่าเป็นโทนกรอบให้ดูเหมือนว่ากรุผนังเลยนะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งออกมาได้แบบลงตัวมากเลย ชอบนะคะตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของที่จะเป็นโซนรับรองแขกหรือว่าจัดมุม โซนห้องนั่งเล่นเนี่ยค่ะ มุมนี้ได้อีกหนึ่งมุมเลย หรือว่าจะทำเป็นแบบว่า entertainment นั่งดูหนังกันกับครอบครัวก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ ส่วนช่องแสงทางนี้ก็เป็นแบบว่าแสงธรรมชาติเลยที่เขาบิวแล้วก็ใส่ตัว ให้เป็นรูรับแสงเป็นกระจกสะท้อนออกมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตัวที่ built-in ตรงนี้ก็ built-in มาให้เลย มาในโทนไม้สีน้ำตาลนะคะ ตรงนี้ก็คือจัดแบบว่า ตกแต่ง decorate ได้แบบลงตัวมากๆเลย นอกจากจะมีมุมโซนทางนี้แล้ว เรายังมีอีกมุมด้านข้างบ้านอีกด้วย บ้านหลังนี้มีหลากหลายมุมหลากหลายโซนไว้นั่งเล่นพักผ่อนเยอะมากเลยคุณผู้ชม ออกมาจากโซนที่แบบว่านั่งเล่นกันตรงแบบ ด้านในนะคะ ที่เจนพาดูเมื่อสักครู่ ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งมุมค่ะ ก็เป็นโต๊ะสนามอยู่ในโซนแบบด้านหลังบ้านนะคะ หรือว่าจะออกมาทางประตูห้องครัวทางนี้นะคะ ก็จะเป็น take view สวนด้านข้างบ้านด้วย ตรงนี้นะเขาก็จะมีชุดโต๊ะสนามรองรับไว้ให้ด้วยนะคะ ไว้นั่งเล่นอ่านหนังสือรับลมด้านหน้าบ้าน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันดีกว่า อีกสามห้องนอนเป็นยังไง ก่อนจะขึ้นไปชั้นสองนะคะสำหรับชั้นหนึ่งเนี่ยยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ รองรับแขกไว้ทางด้านนี้เลย แต่ก่อนเข้าห้องน้ำก็จะมีมุมเล็กๆนะคะ เป็นแบบว่าห้องเก็บของใต้บันไดตรงนี้นะ โอ้โห ถือว่าพื้นที่เขาจัดพื้นที่ใช้สอยได้แบบ ใช้ได้ทุกสัดส่วนจริงๆ ห้องน้ำห้องนี้จะอยู่ในส่วนของตัวใต้บันได จะไม่ได้แบบว่ากว้างขวางเหมือนห้องน้ำในห้องนอนที่เจนพาชมเมื่อสักครู่ แต่ก็อาบสามารถอาบน้ำได้ แต่ก็ไม่ได้มีแบบว่าโซนแบ่งกั้นไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งพื้นผิวกระเบื้องมา มี ตัวสวิตช์เปิดปิดไฟนะคะ แล้วก็ตัวปลั๊กช่องเสียบมาให้ด้วย อันนี้ก็คือจัดไว้รองรับไว้แบบหมดทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราไปดูกันชั้นสองไปกันจริงๆละนะคะ ขึ้นมานะคะสำหรับชั้นสองเนี่ยจะมีทั้งหมดสามห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มห้องไหนกันดี เรามาเริ่มห้องนอนห้องเล็กห้องคุณหนูๆก็ว่าได้มาเลยค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็เป็นไซส์แบบว่าขนาดมาตรฐานเลย จะอยู่ที่ประมาณสามคูณสี่เมตรนะคะ ถือว่าไม่ได้เล็กซะทีเดียว จัดวางของแบบว่าอเนกประสงค์ยังได้อีกหลายจุดหลายโซนเลย ห้องนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้า built-in ส่วนใหญ่สำหรับหลังนี้เจนมองว่าเขาเน้นงาน built-in แล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะคะ รองรับเจ้าของรายใหม่ไว้แบบลงตัวมากๆ ตัวเตียงเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเตียงสามฟุตมาให้ด้วย หน้าต่างช่องแสงก็จะให้มาแบบพอดีเลยสำหรับห้องนอนห้องเล็กเนี่ยก็อยู่ด้านข้างบ้านสำหรับด้านด้านหลังอีกทีนะคะ แล้วก็ไปค่ะ ไปดูห้องนอนที่สองกัน ถัดมาห้องนอนที่สองไซส์ใกล้เคียงกันเลยค่ะ หรือว่าเท่ากันเลยก็ว่าได้ ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะเป็นเตียงอยู่ที่ queen size ห้าฟุตนะคะ เป็นเตียงไม้สักเนาะ แล้วก็มีชุดแบบว่าผ้าปูมาให้เรียบร้อยเลย ตรงนี้นะคะก็ติดม่านมูลี่มาให้ด้วย มีงาน built-in เข้ามาให้อีกแล้ว ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ ตรงนี้นะ ก็กำลังพอดีค่ะ และนี่เป็นห้องน้ำสำหรับชั้นสองที่ไว้รองรับอีกสองห้องนอนเล็กที่เจนพาชมเมื่อสักครู่นะคะ ห้องน้ำห้องนี้นะ ก็จะเป็นไซส์แบบมาตรฐาน ถ้าวัดจากตัวเจนเนี่ยจะไม่ได้ดูว่าอึดอัดหรือว่าแคบเลย ตรงนี้ก็จะแบ่งกั้นโซนแห้งเปียกติดตั้งเทปกระจก temper มาให้ มีฝักบัวมาให้ งานตกแต่งจะคล้ายๆกับห้องนอนห้องน้ำห้องนอนแรกเลยนะคะ ชอบตรงที่งาน built-in เขาตรงนี้นะ ตัวเคาน์เตอร์เขาก็ติดตั้งมาให้แบบเรียบร้อยเลย มีลูกเล่นกิมมิคเล็กๆสำหรับไฟ ตรงกระจกนะคะ อ่างล้างหน้า ก็มี shelf ชั้นวางมาให้ อย่างที่เจนบอกเขาก็ใช้แบรนด์สุขภัณฑ์ American Standard ไปค่ะ ไปดูห้องนอนสุดท้ายกัน และนี่ค่ะเป็นห้องนอน Master Bedroom นะคะ ของบ้านหลังนี้เลย ขนาดคือแบบว่าใหญ่กว้างขวางมากๆ มีโซน walk-in closet หรือว่าโซนแต่งตัวมาให้ด้วย ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าตู้เสื้อผ้า built-in ขนาดใหญ่เลยค่ะ คุณผู้ชมได้ถึง ห้าหก บานเลย จุของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายได้แบบว่าเต็มที่เลย ตรงนี้นอกจากนี้นะ ยังมีมุมโซนนะคะ ตรงนี้นะ ไว้แบบว่านั่งเล่นรองรับสำหรับแบบ ไม่อยากอยู่ตรงเตียงละ เราอยากมานั่งเล่นมุมนี้นะคะ มอง take view เพื่อนบ้าน เพราะว่าตัวห้องนอนห้องนี้จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้นะก็จะมองเห็นวิวด้าน เพื่อนบ้านในหมู่บ้านอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูโซนเตียงกันดีกว่า สำหรับในโซนเตียงเนี่ย เตียงเนี้ยก็จะมาในเตียงแบบว่า king size เลย หก ฟุตนะคะ ตกแต่งมาให้เรียบร้อยเลยม่านมูลี่ แล้วก็ห้องนอนห้องนี้ยังมีระเบียงส่วนตัวนะคะ อยู่ด้านข้างบ้านตรงนี้เลย นั้นแทนเปิดรับลม ไว้แบบเรียบร้อย จะบอกว่าไม่ได้มีระเบียงแค่ตรงนี้นะ ระเบียงเขาเป็นแบบตัว L รอบห้องเลยคุณผู้ชมสำหรับด้านข้างบ้านนะคะ ตรงนี้นะก็จะมีพื้นที่เป็นมุมสวนปูสนามไว้ให้เรียบร้อยเลย ตรงที่เห็นเนี่ยตัวไม้รั้วระแนงตรงนี้ก็ปรับปรุงตกแต่งคือเพิ่มเติม ทำเพิ่มขึ้นมาใหม่เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะที่จะเห็นจะมีในส่วนของตัวเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยก็จะมีตัวถังเก็บน้ำสำรองแล้วก็ปั๊มน้ำเนี่ยให้มาแบบทั้งหลังเลย ระบบกำจัดปลวกระบบสุขาภิบาลคือเดินใหม่หมดเลยนะคะ ในจุดตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณ อีกฝั่งหนึ่งของสวนด้านข้างบ้านกันค่ะ ด้วยบ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชมเนื้อที่ดินเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบ ตารางวา ซึ่งทำให้มีพื้นที่ด้านข้างบ้านนะคะ ก็จะมีแบบว่าตกแต่งสวน มุมสวนเข้ามาเพิ่มเติม เขาได้ปรับสวนแบบว่าตกแต่งปรับภูมิทัศน์ให้เรียบร้อยเลย ลงต้นไม้ไว้ให้แบบร่มรื่นมากเลย ตรงนี้ก็ส่วนของต้นไม้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโอ๊กซิลเวอร์นะคะ สนหอม ไทรเกาหลีตรงนี้ก็ไม่ต้องมาเป็นค่าใช้จ่ายของเจ้าของรายใหม่เลยสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เครื่องปรับอากาศเนี่ยจะมีให้ถึง หก ตัวเลยนะคะ แล้วก็จะมีส่วนลดสูงสุดถึง สองแสน บาทค่ะ แล้วก็ gift voucher สำหรับเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมอีก หนึ่งแสน บาท ใครที่กำลังมองหาบ้านที่อยู่ในโซนของที่เดินทางไม่ไกลจากตัวเมืองมากเนี่ย แนะนำหลังนี้เลยค่ะ ในราคา หกล้านสองแสน บาทนะคะ สอบถามเพิ่มเติมหรือนัดหมายเพื่อชมบ้านเนี่ยติดต่อเข้ามาในช่องทางเพจของ Kumuang Property ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจนขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ ฝากคุณผู้ชมติดตามนะคะสำหรับคลิปใหม่ๆของช่องทางเราด้วย สวัสดีค่ะ